ลาจอจบลงกันไปแล้วสำหรับละครแม่เบี้ยเวอร์ชั่น สองพันยี่สิบเอ็ด โดยผลงานของผู้จัดเอ ศุภชัย นำแสดงโดยนาวทิสานาฏ เอส กันตพงศ์และรถเมล์คนึงนิด ที่สร้างความประทับใจให้กับคนดูทั่วบ้านทั่วเมือง กวาดเรตติ้งปังสมกับที่ทุกคนทุ่มเทตั้งใจ และไม่พูดถึงไม่ได้เลยคือพระเอกหนุ่มเอส กันตพงศ์ที่รับบทชนะชนที่แซ่บซีดจัดหนักจัดเต็ม จนถูกพูดถึงกันสนั่นโลกออนไลน์แม้ในจอเห็นแซ่บแบบนี้ แต่นอกจอเขาคือ Family Man ตัวจริงรักลูกรักเมียสุดๆสำหรับเอส กันตพงศ์บำรุงรัก เป็นพระเอกลุคไทยคมเข้ม และหล่อมากๆ เขาเกิดมาในครอบครัวที่บ้านเป็นนักการเมือง เป็นลูกชายคนเดียวของครอบครัว ซึ่งก้าวเข้าสู่วงการบันเทิงจากการชักชวนของเอ ศุภชัย เริ่มมีผลงานด้วยการถ่ายแบบเดินแบบและได้เซ็นสัญญาเป็นนักแสดงสังกัดช่องเจ็ดในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม จนถึงปัจจุบัน ขอขอบคุณภาพเอส กันตพงศ์ภาพแหล่งข้อมูลข่าวทีมงานที่นี่ ดอท คอม ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ